สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ทนายจำเลยถามค้านแม่น้องชมพู่ ต่อพรุ่งนี้ อัยการตัดพยานเครือญาติ เหลือพยานเด็กสามคน พยานเด็กขึ้นศาลวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การสืบพยานคดีน้องชมพู่วันนี้ ภาคเช้า ทนายโจทก์สืบแม่น้องชมพู่ ส่วนภาคบ่ายทนายจำเลย ถามค้านแม่น้องชมพู่ ทนายสุรชัยชินชัย หัวหน้าทีมทนายจำเลย ระบุว่าการถามค้านแม่น้องชมพู่ ในช่วงบ่ายวันนี้ ยังไม่จบ จะถามค้านต่อในวันพรุ่งนี้ คาดว่า จะจบ สำหรับแม่น้องชมพู่ ในวันนี้อัยการซึ่งเป็นโจทก์ ยังได้แถลงศาลขอตัดพยานกลุ่มที่เป็นญาติออก ให้เหลือเพียงแม่น้องชมพู่ และเด็กอีกสามคน คือสดิงโอมน้ำมนต์ ทั้งนี้เด็กทั้งสามคน จะขึ้นสืบ ในวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทนายจำเลยยังกล่าวว่า ขอกำชับให้ยูทูบเบอร์อย่าเขียนข่าวมโนเกี่ยวกับคดี เนื่องจากขณะนี้ คดีอยู่ในชั้นการพิจารณาของศาล ถ้าไม่รู้ก็บอกไม่รู้ ให้รายงานข่าวแบบตรงไปตรงมา ไม่เช่นนั้น อาจละเมิดศาลหลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ตัดพยานออกไปแบบนี้ คดีจะจบไวขึ้นไหมคะ เหตุผลที่อัยการขอศาล ตัดกลุ่มพยานบุคคลใกล้ชิดในครอบครัว อาจเป็นเพราะมีรายชื่อซ้ำกันทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลย อันนี้คือมุมมองของอัยการ ส่วนพยานเด็กยังคงอยู่วันนี้สืบได้ปากเดียวพรุ่งนี้สืบต่ออีกสองวัน เหตุผล น่าจะรายชื่อซ้ำพยานฝั่งจำเลย เด็กจะกลับคำไหมหนอ ชีวิตสบายแล้วด้วย มีเวลาเตรียม กับพ่อแม่ อัยการ น่าจะมีหลักฐานแน่นพอค่ะ ถึงตัดพยานเครือญาติจะได้จบไว ไม่รอดแน่ไอ้พัง คุณใหม่ชารวันยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า เหตุผลที่อัยการขอศาลตัดกลุ่มพยานบุคคลใกล้ชิดในครอบครัว อาจเป็นเพราะ มีรายชื่อซ้ำกันทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลย อันนี้คือมุมมองของอัยการ ส่วนพยานเด็ก ยังคงอยู่ วันนี้สืบได้ปากเดียว พรุ่งนี้สืบต่ออีกสองวัน กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มพยานบุคคลในครอบครัว หนึ่งแม่ สองพ่อ สาม สจุดดจุด สี่ นายชอ ห้า นางสอคอ หก เด็กชายมน เจ็ด เด็กชายโอม แปด น้าตาย เก้า น้าเสริม สิบ นายกระแต สิบเอ็ด นางสาวสายฝน กลุ่มนี้เป็นการยืนยันสายสัมพันธ์ในครอบครัว สภาพความเป็นอยู่ บุคลิกภาพ และลักษณะนิสัยของผู้ตาย รวมถึงบุคลิกภาพ ลักษณะนิสัยอารมณ์ และพฤติกรรมของจำเลยที่หนึ่ง ที่มีต่อครอบครัวของโจทก์ร่วมทั้งสอง และต่อบุคคลอื่น ช่วงเวลาที่ผู้ตายถูกจำเลยที่หนึ่งลักพาตัวไป อันเป็นประเด็นเชื่อมโยงถึงเหตุการณ์กระทำความผิด และมูลเหตุชักจูงใจ ในการกระทำความผิดของจำเลยที่หนึ่ง ทนายจำเลยทั้งสองแถลงประสงค์สืบพยานบุคคลสามสิบปากได้แก่ กลุ่มที่หนึ่ง จำเลยที่หนึ่ง อ้างตนเป็นพยาน จำเลยที่สองอ้างตนเองเป็นพยาน กลุ่มที่สอง อ้างเป็นประจักษ์พยาน ที่จำเลยทั้งสอง อ้างฐานที่อยู่ได้แก่ พ่อแม่ ตา ยาย น้าชาย น้าสาวหนึ่ง น้าสาวสอง น้องเขย สอ อ้างซ้ำกับพยานของโจทก์ และขอพยานทั้งสิบปากนี้ ไปพร้อมกับพยานของโจทก์รวมทั้งสอง เรามาต่อกันที่ทางด้านชาวโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี แม่น้องชมพู่ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ไฟใดในเล่า จะร้อนเร่าเท่าไฟนรก เมื่อจำเลยถึงคราวเสวยกรรมหนัก พวกเขาจะต้อง ทุกข์ทน อย่างแสนสาหัส หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ถูกต้องค่ะ กรรมเป็นของลึกลับ และมีอำนาจ อำนาจมาก ไม่มีผู้ใดหนีกฎแห่งกรรมได้เลย สาธุค่ะ กรรมดีกรรมชั่ว อยู่ที่ตัวมันทำ ก้มหน้ารับกรรมต่อไป ใครทำน้อง ขอให้ทีมงาน ผู้สนับสนุน รับเวรกรรมไปตามๆกัน ยิ่งใกล้วัน ยิ่งร้อนรน ดั่งไฟสุมอก กรรมใดใครก่อ ต้องได้รับกรรมนั้นแน่นอนครับ ตามนั้นค่ะ ขอให้ได้รับ เหมือนน้องชมพู่ทุกอย่าง ทำอย่างไร ขอให้จำเลย ได้รับอย่างนั้นทุกอย่างครับ ขอให้มันรับกรรมอย่างสาสม กรรมที่สร้างไว้ กระทำแล้ว ไม่มีอะไร ที่จะลบล้างกรรมนั้นได้ ไม่มีใครช่วยได้ ชดใช้ด้วยกรรม ที่มันกระทำ ต่อให้มันหนีไปไกลแค่ไหน กรรมก็หามันเจอ ไม่มีใครหนีกรรมได้ ต้องชดใช้บนโลกมนุษย์ และในเมืองผี กรรมตามไปทุกที่ นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ